สวัสดีครับทุกคน ตามที่เห็นนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นทัตสึมากิ2ตัวนะฮะ ทัตสึมากิจัง <laughs> ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งคนนี้มีทัตสึมากิกรอบทองคล้ายๆผมแหละ3ดาว แต่ว่าผมไม่มีดาวม่วงนะฮะ แถมอยู่กิวกับผมด้วยฮะ เอวันฮะ ถือว่าแรงแน่นอนขอดูทัตสึมากิฮะว่าค่าพลังตัวเดียวเท่าไหร่ ไหนดูหน่อยซิ โอ้โห 170,000ผมนี่130,000 140,000เลยฮะ ดูสิ ดูผมนะฮะเนี่ย140,000เลยอ่ะหากันโคตรเยอะเลย แต่ว่าไงก็ช่างเถอะเราไปเข้าเรื่องฮะเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาเพิ่มฮะทุกคน นี่มีราชาใต้ดินมาเพิ่มฮะทุกคน ผมว่าน่าจะแรงน่าดูเลยมั้งเกาะฟ้าเนี่ย <laughs> งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ มาเลยครับทุกคนอาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ต่อสู้นะฮะเพราะว่าที่บ้านผมมันวุ่นวายนิดนึงผมเลยแบบว่า ต้องอัดแบบไม่มีเสียงนะฮะผมขออภัยด้วยอันนี้ผมเอามาพากย์เองนะฮะ ถ้าไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่อะตอมิกราชาใต้ดิน ราชาใต้ดิน <laughs> เดี๋ยวเราไปลงไปนอนง่ายเลยอะตอมิกพีซึมไปฮะทุกคนโอเค200,000ฮะนั่นก็ฟูเยไคเกียโตะเลยฮะ รับไปเลย เอาไปซ่านหน้ากากหวานนี่แน่ ตายไปสิ <laughs> ชนะแล้วฮะทุกคน <laughs> โอ้ทำไมทัตสึมากิจังผม damage โคตรน้อยเลยฮะทุกคน แต่ก็ช่างเถอะฮะ มาฮะแล้วมี2อาจจะสนุกนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ผมเพิ่งไปเที่ยวมาผมเลยไม่ค่อยมีเวลาอัดมากเท่าไหร่ขออภัยด้วยฮะถ้ามันไม่สนุกฟูเยไคเกียโตะนะฮะสมากิจังแรงอยู่แล้ว
ลืม
นี่ไม่ใช่สมากิจังของผมโห 62,000นะฮะก็ตีธรรมดาไปก่อน 63,000ฟูกิจังของผมอันไหนเนี่ย คนไหนไม่รู้ฮะ นี่ต้องมีครึ่งหลอดโอ้โหเกือบตายฮะแล้วก็ตีไปฮะทุกคน แล้วก็ฟูยไคเกียโตะเลยฮะ รับไปเลยหน้ากากหวานโดนติดทับตายไปซะ เป็นไงล่ะ <laughs> แล้วก็ตีธรรมดาไปฮะ58,000ฮะแล้วก็โดนไล่ตี นี่ไงล่ะ มันมาเสียบมาแล้วไม่เป็นไรฮะร่วมไปเถอะราชาได้ยินอ่ะมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะผมเรียกเอามาไว้ข้างล่างไม่น่าแบตจะหมดแย่แล้ว <laughs> แย่แล้วล่ะแบตจะหมดโอ้ยมาหมดมาตอนนี้ก็ฟูยไคเกียร์โตเลยฮะ เอาไปกินเลย รับไปนี่แน่ 70,000ฮะเนี่ยน่าจะนี่น่าจะแบบว่าฮาซึมากิจังผมแน่นอน นี่ไง59,000แล้วเข้ามาตีฮะไม่อะตอมิกผมร่วงมาแล้ว นี่คือพลังรวมของ2ภาษาฮาซึมากินะฮะ รับไปเลยฟูยไคเกียโต ดูแค่นี้ก็แล้วนะฮะทุกคน 73,000ฮะมันใกล้หมดหลอดแล้วนั่นแหละตีไป เสียมมาฮะทุกคนโอ้ ถือว่าอึดอยู่นะครับแล้วก็ตีธรรมดาไปฮะ แล้วก็ของผมก็ตีไปอีก นี่แหละ92,000อันไหนของผมเนี่ยผมงงแล้ว ก็ฟุยไคเกียร์ตบเลยฮะทุกคน ผมว่าอันบนนี่แหละน่าจะของผมแหละ นี่ไงชัดเจน damage น้อยๆนี่แหละของผม เรียบร้อยฮะทุกคน Damage ของเขาก็มากกว่าอยู่ดีอ่ะ งั้นก็เอ้ยได้ชิทัตสึมากินะฮะโอเคถือว่าโชคดีฮะทุกคน งั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้ฮะชอบกดไลค์ด้วยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับทุกคน ถ้าไม่สนุกก็ขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งไปเที่ยวมาเดี๋ยวมันจะลงช้านิดนึงฮะตอนนี้ผมอัดอยู่ก็ประมาณ6:08นะฮะงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะนี่กดข้ามไปเลย เรียบร้อยฮะทุกคน <laughs> ชนะเฉยเลยมีแค่4คนก็ชนะละ งั้นก็ไปก่อนนะฮะได้สมากิด้วย